Wow.
All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
Ada betul.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
Ada beli.
อย่าหาทำ
ไปตรงนั้น
I hope this battle is as real as it feels. I've been tricked before.
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
Hei, game apa?
บอกใครนะ บอกเหรอ ตายแป๊บเดียวอะ Rumah pun dulu ya. Tapi tu
ไปที่คลังแสง ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ถ้านอนมันไปเรื่อยนะนอยไปพูดจริงเหรอเพื่อน นอยต้องไปชูเพื่อนนอยต้องไปชู
เพื่อนตอนไปคือว่าไอวอลบางหลังเพื่อนมันมีตัวเพื่อนที่ศพเรามีอยู่ มันเยอะมากเลย
I hope this battle is as real as it feels.
ที่ เบสได้แล้ว เดี๋ยวไปที่เราได้
I've been tricked before.
เชื่อที่สอง น่าจะบนยอด
ระวังนะไม่มีตัวนะ เดี๋ยวมีตัวนึง อะไอ้สัตว์นั่นแหละ อ้าว
เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อนมันดาวแล้วเพื่อน
ไหน ไปช่วยเราก่อนไม่มีเลย
แล้วมันดาวแล้วมาเลย
เบอร์สามมาช่วยหน่อยเบอร์สาม
ได้เอาแบบ
มันดาวแล้วเบอร์สาม
อ้าวไหนอะเบอร์สามไม่รู้จัก
นั่นแหละบนหลังคานั่นแหละเพื่อนวิ่งไปเลยแล้วก็บนหลังชุบเราได้
ไม่จะ รู้ปะ เนี่ย
แม่งเอ้ย60
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเรารีบไปช่วยเพื่อนเอาละ
60 อัพสามนี่นายอย่าแย่งนะบ้าเราขอได้ว่าที่ศพที่นั่นน่ะ
โอ้เราว่าคงไม่ทันแน่เลยอ่ะเราติดอ่ะ
ทัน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 เร็วเร็วเร็วเพื่อน
มันเข้าไปไม่ได้อ่ะมันเข้าไปไม่ได้อะอ้าว โอ้ยไม่ได้อ่ะ
เอ้า
ช่วยด้วย
อย่าเอาของกูเพื่อนอย่าเอาของกู
M60 อัพสามที่ตรงนั้นน่ะอย่าเอาได้ป่ะ
ไปที่คลังแสง
ไหว
เดี๋ยวรอ
ขอ
มันไม่มีอ่ะมีแต่ของ
M60 ขอคืน M60 ที่ตู้ชุบอะขอนะอย่าแย่งนะขอร้อง
ไหนว่าเองไม่เห็นจะมีเลย โอ้เห็นก็ขอร้อง
พี่เบสมีตัวนั่งไงเห็นตัวแล้วสองตัวเลยกำลังวิ่งมา
เดี๋ยวว่ากูไม่อยู่แล้ว โอ้ยเหี้ยนี่กระสุนปืนก็เก้านะ
สวยเพื่อน เพื่อนเราโคบได้ นี่อย่ามาสวนหัวกูไม่เดียว เจ็บจัดเจ็บจัด
เบอร์สามมันเจ็บแล้วเบอร์สามมันเจ็บแล้ว
ช่วยด้วย
เข้าได้เข้าได้เข้าได้ หลังเข้าหลังเข้า หรือเปล่าวะ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
อ้าว
โอ้ไม่ไหวปะ
โอ้โหที่พออยู่เลยลูกกระสุนเหลือศูนย์นัดจะเอา
ลบ